ใจละลายแล้วอย่ารอเป็นสาวก็ดาวยืนมองตรงที่อายใจ คงรักคอ น้องยังบ้าช่วยปลอบดวงใจ แต่ดังฟ้าอายคงลืมบอกคุณ สุกุหลาบสาวลาวคงไม่เคย สุกุหลาบสาวลาวคงไม่เคยเป็นอายแดดดินคงสิไม่ มามอง อายคงมีเจ้าของแล้วเจ้าของแล้วหันหน้ากำแพงที่คงล้านทุกที่คงลืมมองที่ทุกคนจะไม่ดอกที่ไฟหัวเอาคำดักต่อ ให้ดักต่อหัวเอาคำดักต่อ ตั้งตารอทุกวันไม่เหี่ยคลายตั้งตารอทุกวันไม่เหี่ยคลายไม่รู้ผู้ชายหัวใจของฉันป่วย ไปกินอยู่นั่นสุขีไปกินอยู่นั่นสุขีต้องมีคนโกงบอกอายยุคคงพบสุนละลนหาหมดแฟนผู้สาวบนเขามีแฟนและคนงามตาลดโลกใช้ทุก สาวกาฬสินธุ์ผิดหวังแล้ว ใจละลาย ขอบคุณค่ะ
มาต่อด้วยนางเอกหมูหยองสุนาพรกับผลงานกลอนลำที่มีชื่อว่า น้ำตาล้นลงเขื่อนลำปาวครับพี่น้อง
ผู้บ่าวให้มา น้องยังละเมอไม่มีก็อายเฮ ลองลอยแล้วหัวใจน้องห่าง ใจน้องแค่แสงตะเวนแหวนเด่นใจน้องลอย ดวงอยากยามได้ทำให้ช้ำดวงแดงเอาใจแค่แค่สมัยหาเรื่องห่วงอกหักแล้วหัวใจอกหักทั้งดวงน้ำตาสายลวงอายหัวใจเธอไปไม่หัวใจ ขอบคุณมาลัยจากแม่จอยด้วยนะคะ พี่จ้าสาวลำปางเพื่อหายได้พี่แค่หมายสงกรารบอกหัวฟังความไอ้เบาได้เศร้าบ่เปิดเธอเลยอยู่เพื่อนคนเดียวแต่จะเดียวหาชายบอกมาหาน้องคันว่าคันของแนวใดคันว่าคันของแนวใด แข็งใจบ่เธอเลยเหนือหรือเปล่าเลยเขาไม่เคยใส่มาเสยคำเดียวนั้นบอกคืออายแต่ตายเพื่อลอยคนแต่เช้าเพียงบ่ายเพียงคืนว่าคุณของน้องบอกมีหรือว่าคุณของน้อง ขอบคุณแม่แจ๋วด้วยนะคะ พี่จ้าเหลือเห็นพี่ว่าพี่บอกความฟังความไอ้เบาได้เศร้าบ่เศร้าทำตรงๆความเก่าความรักแม่ก็ยังโทรหาบอกเรื่องเดิมเรื่องเดิมยามใดจนดาวทุกคนแลเก่าเก่าใจอ่อนลาบ่พิมพ์ใส่ใจอ่อนลาบ่พิมพ์ใส่น้ำตาลิ้นอยู่ลำปา
อยู่ลำเปล่า กับห้องหักห้องแนวได้กับห้องหักห้องแนวได้ที่คนใจบอกเลย ไม่เคยบอกเลยก็ไม่เคยยอมกัน ท่านเดียวกันบอกอายจะตายเพราะเราไม่ถูกแต่เขาอยากตายจะอยู่ถือว่าบุญของเขาบอกถือว่าบุญของเขาบอก ที่วัง เชื่อให้ทีที่ของเขาก็เพื่อไปบอกไปเศร้าบ่สุข ตรงความเก่าความหลังก็ยังโทรหาบ่มีวันเว้นท่านอยู่เส้นใจจะตอนลูกแรงเศร้าเศร้า ใจอ่อนลาพี่ส่งใจอ่อนลาพี่ส่งน้ำตาเพียงอยู่ลำเปล่า อยู่ลำเปล่า
ไปเต่าลูกเต่ามาหอดมาถึงแล้วไม่ยังสิบอกสิเว้าก็ไปเว้ากับลูกไป
พ่อจ๋าแม่จ๋าเอิญงามตากับไอ้คมสันกับลูกดวงแก้วดวงใจมาเมื่อนี้มีธุระหยังล่ะเจ้าสองเถ่าให้ว่ามาดูดูพ่อจ๋าแม่จ๋า
จังสีดอกงามตาคมสันพอดีว่าเจจงเขามาหาคนงานออกไปเฮ็ดงานร้านอาหาร เขาต้องการคนหน้าตาดี ผู้หญิงหน้าตาดี แล้วก็ผู้ชายหน้าตาดี แม่ก็เลยคิดว่าสิให้คมสันกับงามตา ไปเฮ็ดงานนำเขา เขาว่ารายได้ดีดีได้ลูก
แม่ให้งามตาไปเฮ็ดงานจังไดนี่แม่ ลูกสองคนของงามตากับท่านได้พากันใหญ่อยู่เด้แม่
แม่นแล้วครับแม่ ไปหารับจ้างอยู่น้ำบ้านในเมืองเพิ่นกับพ่อเสได็จอยู่ได้กินอยู่ดอกครับแม่
เป็นค่อยคมสันว่า
อ้าวความสารงามตา สูสิมาหารับจ้างน้ำบ้านเห็นจะได้มันสิพ่ออยากพ่อกินเนี่ยฮะลูกสูนี่ก็นับมือใหญ่ไปโรงเรียนก็ต้องเอาเงินสูมืออีกอย่างหนึ่งพ่อกับแม่นี่เป็นหนี้400,000 500,000คันสูว่าไปสูสิพ่อกับแม่เถ่าๆสองคนนี่ที่เป็นผู้ไปเนี่ยฮะ เป็นลูกเขยคนบ่มีความคิดหลายคนนี่เด้อความสั่นเลย
พ่อครับแม่ครับ ถ้าพ่อกับแม่สิให้ไปหาเหตุการณ์เหตุงาน ผมเองก็บ่ขีดดอก แต่ว่างามตาเมียผมนี่ติ อ้ายว่าเฮาสองคน ไปหาเหตุการณ์เหตุงานคือจังพ่อกับแม่ที่ว่าตอนงามตาเนาะ
ไอ้คมสันอย่าว่าว่า ลูกของเฮายังน้อยอยู่ งามตาแสนหดหูบ่อยากพากลูกเต่าสองหลาดอกงามตา พ่อแม่ งามตาบ่อยากทิ้ง ลูกดวงแก้วดวงใจไปไกลซะได้ยังไงแม่
เอ้างามตา มึงเป็นคนยังไงก่อนเดี๋ยวนี้ฮะ พ่อแม่บอกแม่บอกมึงจะมาแล้วพ่อทัวมึงเป็นอยากจะเป็นคนหลายคนวันไล่แต่เดี๋ยวนี้
มึงเป็นอีหยังงาม
เอาหยุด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  เผลอแป๊บเดียวสูบลูกล่มปองมองบัดนึงเจ้าของเป็นหนี้เป็นสินจะได้ไปใส่อารมณ์กับลูกกับเต้าจังสาร ลูกเขาก็เป็นห่วงลูกของเขานั่นลูกสาวเขาพวกจะเป็นสาวซ่อนเล่นขึ้นมานั่นเขาเป็นห่วงเดี๋ยวนี้ไพ่สังคมแห่งตาหลายลงข่าวสู่มือ สู้กับเขาใจความรู้สึกเขาแน่พ่อกับแม่เป็นหนี้เป็นสินก็พ่อคุณการโรสดิงดูใดเขาสองคนผัวกับเมียไปสมัครเฮ็ดงานโรงงานน้ำตาลเนี่ยเดือนหนึงก็ได้มาซอยสูใส่หนีแล้วสู
โอ้ ย
เอ
สิมาลงงานน้ำตาลอีหยัง
นี่ละให้มาไปใส่มาใส่จะเถื่อนี่เกาะตะบ้าน
โอ้ย วินนี่น้องเขามันลอยเป็นตาญาติจังสี่ตั้งแต่เมื่อเหิง
ไฟมอนหอนหอนไปเว้นนี่
มึงเป็นอีหยังอีงามตามึงเป็นอีหยัง พ่อแม่ว่าเป็นหยังจังบ่เอาหูใส่
แปลงร่าง
บอกออกมาได้จังไดว่าเป็นห่วงลูกน้อยคือกูนี่บ่แม่นคน กูนี่แม่ใหญ่มัน อันนี้นี่ก็พ่อใหญ่มัน แล้วความคิดโง่แบบเนี้ย มันมีแต่สิทุกข์ไปหน้า มึงหูบ่ครอบครัวของเฮานี่มันทุกข์มันยากตอนนี้เป็นหนี้400,000 500,000แล้วกูสิเอาใส่มาใส่เขา
แม่ แม่ ใหญ่งามตาไปท้อง งามตาเป็นห่วงลูกอีหลีเด้แม่
โอ้ย มึงจะมาห่วงอย่างซ้ำลูกเดี๋ยวนี้ฮะพี่น้องบ้านเพียงปูนี่มีแต่ผู้เฒ่าเลี้ยงหลานเดี๋ยวนี้
แม่นความเจ้าหาเท่า จักว่าสิห่วงอีหยังกระดอกกระเดียตั้งแต่มึงน่ะกูก็ยังเลี้ยงใหญ่ แล้วเป็นหยังหลานสองคนซ้ำนี่กูสิเลี้ยงบ่ใหญ่ฮะ
แม่ เจ้านี่ก็ค่อยเว้าค่อยจานะเป็นหยัง สิมาให้มาดานน้องมันได้คักยังแหน่แท้ คันมันบ่อยากไปก็มันอยู่เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้ามันอยู่นี่เป็นหยัง เฮ้ย นอกละ
แม่นอยู่ดอกแม่ อย่าให้น้องมันคักหลายนี่ตวนมันแน่คันมันว่ามันบ่ไปสู่อย่าแหววก็สิไปเองดอก
นั่นเถียงซอยกันดีคืออย่างนี้ต้นที่เท่า
สูบ่ต้องมาเว้าดอกกูสิให้สูไปน้ำกันเหมือนทุกคนนี่สูสิมาอยู่ได้หยังลูกสูน่ะมีแต่ผู้ใหญ่ขึ้นมาแล้วน่ะนะกินกับเปลือง กะลูกสูกูก็สิเลี้ยงแหมส่งเงินมาหลายๆบ่ต้องมาเว้ามาเถียงบักแม่มึงหูปาก จะเป็นกูศูนย์อีงามตา มึงหูบ่ตอนนี้พ่อกับแม่เป็นหนี้400,000 500,000ถ้ามือใดเขาเอาตำรวจมาจับกูก็พอมึงเข้าคุกกูสิถือว่าเป็นความผิดของมึงมึงมันบ่อยากซอยกูอีบ่ดี
เอาละเท่าเอาละเท่า เขาสิซอยไปอยู่ดอกค่อยเฝ้าเอา
หารับจ้างน้ำบ้านก็ได้ดอกแม่
บ่พ่อดอกที่มาบอก
ขอโทษนะค่ะมีผู้อยู่เฮือนบ่นอ
เนียง
มันเฮือนไม่ใช่จำเนียนบ่นี่เหรอ
มีคนมาเฮียนเฮาเหลี่ยมยาก
ผู้ใดมาเอิ้นหาเจ้าอยู่หน้าบ้าน
ผู้ใดน่ะเขา
บ่แม่นเจ้าหนี้ที่มาแตะเช้าป่านนี้เฮ้ยไปเว้าเร็วๆเจ้า
แม่จำเนียน พ่อจำนง
ปาดมาเหลี่ยมคือแม่งคักเถอะฮะนี่
โมเมนโมเมนเจ้านี่สวัสดีค่ะเจ๊จง
สวัสดีค่ะแม่จำเนียน
คือสวยแถมมือนี้
ธรรมดา
เจ๊จงอางเศรษฐีเมืองกรุงเทพสิมาเอาคนเพชรงานนั่นติลา
แม่นเอื้อย
มันเป็นตาเสียใจได้บ่ล่ะเศรษฐีหยังจะมาหมองมาเศร้ากระดอกกระเดียเท่
หมองสาวมาได้เดี๋ยวนี้
ส่วนรอจังไหนจะมาคือมันเกี่ยวโบกี่เท่าเถอะฮะนี่ไปลุยกี่ตมมาตาใส่ค่ะ
ท่วงกุลบันเบิ้งเอานาเจ้าของเนี่ยค่ะ
เอาไปหยังค่ะ
เดี๋ยวเบิ้งนามาสั่นว่าไง ส้นตีนกูนี่ค่ะ
อย่าอารมณ์เสียต่อเจจง แม่ซ่าแม่ป่าคอย
อันจังสี่ดอกค่ะ
ค่ะ
ได้บอกกับคนงานอันฉันหาบอกให้หาไว้นะแม่ค่ะ
โอ้ยเขาเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วตัว
ที่
ลูกสาวข่อยมิตรภูงามๆสามคนผู้ใดคุณเด
ใส่
สมโอ นั่นอีนั่งสมโอสูทสีฟ้านั่น
อ๋อสุดสีฟ้าอุ๊ยงาม
เออสีม่วงนี่อีนั่งแหวว
นี่ก็งาม
อันสุดสีโอรสนี้อีนั่งงามตาลูกสาวลา
ใส่
นี่เด้
คือบ่เห็นเห็นแต่เบี้ยงหลังสิดิ
งามตา งามตา
เปิดมาเบิ่งหน้า
ใจเย็นๆแขกสิหนีกันโอ้ย
แต่พอตื่นแขกจะเบียด
แขกเลยสิหนีนี่จากนั่นไปอีหลี แต่มันคือไทบ้านเพียบปูเนาะเจ้าให้ผัว
นั่นปั่นเพี้ยปูกับเป็นหมาหลังค่าดอกในกระได
จะว่าใจใส่ว่านดากันยังจีทอ
บัวดอกเป็นหาลังมือ
ที่
จ้า
อปื
ปวดให้อารมณ์เสีย
ด
งามพอ
อยากอายคนบ่ยั่วแขกเรียกคนมากเฮ้ย
ใจ
สามคนงามมากๆเลยตรงตามสเปคที่ฉันตั้งไว้เลย
เราผู้ฉันสองคนนี่งามบ่